เพราะว่าเราอยู่ในรถไงเราก็กลัว แต่ตอนนั้นผมเห็นมีรถแต่มันไม่มีกรงแล้วเขาก็เปิดมายืนเฉยๆอะยืน ผมก็งงไม่รู้เขายืนอะไร เขาหันหลังให้ สัตว์อ่ะเขายืนเห็นว่าแล้วสิงโตมันก็ค่อยมาแล้วมันก็
ไปตะคุ่มที่รถเลย
ดึงหงายหลังไปเลย มันดึงหงายหลัง
ก่อนอื่นนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สลดเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะคะ ถูกสิงโตรุมขย้ำเสียชีวิตหลังทำงานดูแลสัตว์มานานกว่า 20 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวเศร้าสลดนะคะ จากสวนสัตว์เปิดซาฟารีเวิลด์เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ชายวัยประมาณ 50 ปี ซึ่งทำหน้าที่ดูแลสิงโตและเสือมานานกว่า 20 ปีนะคะ ถูกสิงโตรุมขย้ำเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยขับรถเข้าไปในสวนสัตว์เปิด ระหว่างนั้นได้มีสิ่งของตกลงไปนอกตัวรถ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจลงจากรถเพื่อเก็บของเท่านั้นเองค่ะ โดยไม่ทันระวังนะคะว่ามีสิงโตอยู่ใกล้เพียงไม่กี่เมตร ทันใดนั้นสิงโตตัวหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาคว้าจากด้านหลัง ก่อนที่สิงโตอีกหลายตัวจะเข้ามารุมกัด จนเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ เพื่อนร่วมงานและก็ทีมกู้ภัยได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ เบื้องต้นนะคะพบว่าสาเหตุสำคัญเกิดจากการฝ่าฝืนกฎระเบียบของสวนสัตว์นะคะ ซึ่งมีข้อห้ามอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วว่า ไม่ให้เจ้าหน้าที่หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยลงจากรถในโซนที่มีสัตว์นักล่า ขณะนี้ตำรวจสถานีคันนายาวนะคะ อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง พร้อมตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะ ด้านสวนสัตว์เปิดซาฟารีเวิลด์นะคะ ได้ออกแถลงการณ์และแสดงความเสียใจ ขอโทษต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต ยืนยันว่าตลอด 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน พร้อมสั่งระงับการเปิดบริการในจุดเกิดเหตุชั่วคราว เพื่อทบทวนมาตรการด้านความปลอดภัยใหม่ทั้งหมดค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ถือเป็นอุทาหรณ์สำคัญทั้งต่อเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยว ว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบเนี่ยของสวนสัตว์นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่า และรักษาความปลอดภัยของทุกคนค่ะ